สวัสดีค่ะ อูนะคะที่ปรึกษาการขาย Master Certified Used Car สาขาประดิษฐ์มนูธรรมค่ะ วันนี้อูจะมาแนะนำนี่เลยค่ะ รถยนต์อเนกประสงค์ เจ็ด ที่นั่งนะคะ Mitsubishi Xpander หนึ่งจุดห้า GT ปี สองพันสิบเก้า นะคะ คันนี้เอ่อยังมีประกันศูนย์ต่อเนื่องอยู่นะคะ แล้วก็เลขไมล์น้อยมากค่ะ เพียง สี่หมื่น ต้นๆเองนะคะ เดี๋ยวอูจะพาไปดูรถภายในและภายนอกกันนะคะ ค่ะ เป็นไฟไฟหน้าเป็น แอล อี ดี นะคะ แล้วก็ล้ออัลลอยสีทูโทนขนาดขอบ สิบหก ค่ะ เป็นตัวท็อปนะคะ ภายในจะเป็นเบาะหนังสีดำนะคะ เป็นเบาะสามแถวนะคะ เป็นเบาะสามแถวนะคะ แล้วก็จะมีแอร์สำหรับห้องผู้โดยสารค่ะ ค่ะ เบาะหลังสามารถพับเอนได้นะคะ หรือจะพับราบไปเลยก็ได้นะคะ เนี่ยค่ะ กว้างมากเลย สามารถสามารถวางสัมภาระได้เยอะเลย ค่ะ รุ่นนี้จะเป็นปุ่ม Push Start อยู่ด้านขวามือนะคะ แล้วก็จะเป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ สามารถรับสายโทรเข้าโทรออกได้เลยนะคะ แล้วก็จะเป็นจอสัมผัสทัชสกรีนขนาด หกจุดสอง นิ้วค่ะ แล้วก็เลขไมล์น้อยมากนะคะ อย่างที่บอก สี่หมื่น ต้นๆเองค่ะ อ่า แล้วก็ยังเป็น Kevlar สีเงินนะคะ รถสวยขนาดนี้เราขายเพียงแค่ราคา หกแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะคะ สำหรับโปรโมชั่นเดือนนี้ก็คือฟรีดาวน์ดอกเบี้ยพิเศษนะคะ และคันนี้ยังมีประกันศูนย์ต่อเนื่องนะคะ ค่ะ สนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ เก้า หนึ่ง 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 เก้า ศูนย์ หก สี่ ห้า อูนะคะ และ ค่ะ แล้วก็ติดตามรีวิวรถคันต่อไปของอูได้นะคะ ขอบคุณค่ะ